ขอบพระค่ายหลุนๆขอบพระคุณหลายๆไม่ใช่ว่ากับสิพ่อผู้เดียวได้เพราะว่าทีมงานมีหาคน
เออเจ๊เบิร์ขึ้นมาหมา
จ้านี่นี่แม่ถามหาอยู่
เอา เอาไปแรงมูตัวรังอยู่น้ำกันกัน
แม่ก็ยังปาก
ปัจจุบันเจ้าของได้ผู้เดียวก็สิเห็นเจ้าโตคนนอนก็
เอาหมอลำ
เอาตำรามาเนียบคาง ไม่ได้ห่างมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ห่าง
รับไป ไม่ได้ห่างแย้มเฉียนจินตนาเวลาเพี้ยนบ่เลียนร้อยถอยลา เอาบนกูวนมาบางเก่าเลย
นี่จีรับตัวปเลียง
ได้ศึกษาวิชาแก่สุภาษิตมาแปลตำราเทได้แม่เบิ่ง แม่งเอ้ยวนอยู่บอกเก่าอีกแล้วบ้า มาได้เรียนทันถึงจากแถวเทิงหอดสวนไต่สิย่อไว้ไปอ่านทวน เรียนจบมาให้ครบถ้วนสัมผัสมวลชนสนอเอานิทานป้อนไฟหล่อ รอหูผู้ฟังเรื่อง
มวนน้ำหูพี่น้อง
ล่ะคุณยายเอ๋ยเอาเสียงล้ำมาตอน พระเอกเวอร์ขอวิ่งวอนลูกหลานตอน
พระเอกโอด
ฮะ
พระเอกโอดเป็นผู้พัน
พระเอกโอดโอ้ย ก็จะจะเอ่ยสายลักกูไหล พระเอกเวอร์สิวิ่งวอนลูกหลานตอนขอวอนยา
มักซื้อนี่
พระคุณทานยังเมตตากรุณาทุกทุกท่านสิดังได้กับพ่อแฟน เพิ่นบอกป่ายังงังแน่นนี่จังแม่นแฟนผมให้คอยชมผลงานบัดซื่นบานมโนเยม บ่าว ทั้งของแถมจอมอการ
เปิดตัวพระเอก
มาที่ชมผลงานหลานชายเจ้าบ่เศร้างาน
เป็นนางเอกด้วยบัด
ก่อนล่ำหกหนากระดาษในก่อนเนี่ยก่อนเดียว
พระเอกข่อยมากเลย
ขอบพระคุณหลายหลายหลานบ่ไว้เลิกลมได้ผมอาวาพร
สวัสดีลูก
สินออกสิน
สุขายังปาละมังสุขัง ฝากความหวังเฮียงซ้อนอย่าสิรอนฟังผู้ให้เป็นคู่ขั้นสูงแผ่มุ่งเหนือฟ้า ใจดีครับ ตามผู้ผาคณะใหม่
นี่อย่าง
ผมเห็นเชียงบินกับเศร้าเป่าหอดแช่น ปรารถนาแนวไหน คอยได้เดือสมดัง
จบปะเนาะเนี่ยเนาะ
พ่อแม่เอ๋ยมีงานใหม่ฝากความหวัง เติมพลังหนอซอยแก่ ไว้ไป แม่ขันแม่นงาน พระคุณโลน
เออ ป้า
เอามาลูกขอนแก่นมาถึงแล้วนั่นแหละเลยจัดจัดจัด
จังสั่น
เป็นนางเอก
เอาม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 ึงดู ขอนแก่น เต็ม แต่แต่แต่
น้องรับก่อนได้ได้ไงน้องรับก่อน
เอามามาก่อนได้แต่กะมา
เบิร์ดสเตอร์รูด
สบายดีพี่น้อง
เจ้าพอสมัยเขาจะมาดูแกเลย
อ๋อสบาย ดินตยา ม ผมซื้อกล้องสมุดเสียหลักฐานนำเสียงร้องสู่ผู้ฟัง
เขาอ่ะ
ผมมาจากสระแก้ว
พ่อมือ
ภาคตะวันออกเฉียง
ออกซื้อ
ตะวันออกเฉียงออกบ้านญาติโอ้แต่เราเราหอดที่หอด
เดี๋ยวไอ้กล่องไม่เป็นคนตลกนะนี่
ตะวันออกเฉียงออก เอาลงแล้วมัน
ลงไปเนี่ย
ภาคตะวันออกเลย
ตะวันออกจนลง โอ้ย มันกับพัฒนาใหญ่คอยใหญ่คว่ำอยู่แล้วจะได้จะลงแล้ว
ไปภาคตะวันออกก่อนดิ
พอดวางตะวันออกจะสุดจุด
สุดจุดพุดเลยไปว่าไรแล้ว
ตารถบ่พอดถึงยังไง
บ้านพี่น้องตัวมือให้อัน
ครับ
ตบมือ
อันพระเอกคอยเนี่ยล่ำได้สามก่อนลงเลย
มันมาหัวตะวันออกเฉียงเหนือหมด
ไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือสายแก้วอยู่ตะวันออกเฉียงเหนือ
ไปฮอดมันนี่
หัว
เจ้าได้ไปอยู่ที่นี่แม่มันหัวตะวันออกเฉียงเหนือหมด
กูไปเยี่ยวกลับขึ้นมามันต้องได้ยองเขาลงสามตัวนี้เนี่ยเข้าไปเราเรา จะได้จะมาตะวันออกเลยลงซ้ำ
ล่ำหน่อย
เอาไปฟังพระเอกก่อน
เอาล่ำเรียง
เอาเอาว่ามามึงมามึงมานั่ง
สายแก้วตะวันออกเฉียงเหนือ
นางเอกปอมแปมนางเอกปอมแปม
เมื่อนี้อากาศกู
เอามึงกับฟังแค่นี้
แค่
จะเป็นส่วนหวด มึงประชดติดเลยว่าแช่นก็ได้
พลาดเลยมัน
เมื่อนี้อากาศกว้างฟ้าสว่างกลางหาวสาวมีแฟนจองได้แต่มองเหมือนฟ้า
อ่า
ดูหน้าผา
มามาค่ะมามา
เขียวนิน
นี่เห็นว่ามันหย่อนเสียง
ลูกศิษย์เตรียมเนาะ
ดูนะพาใกล้กวาง
บ้านติดมานะเอาบ้านติดเสียง
เสียงมีสมี
มาเงาๆไปก็นั่นดู
เสียงมีสมี
ทางออก
มัน
ทางออกไป
เองมาเสียงนั่นน่ะ
เราหย่อนอยู่ว่าแพ้เล่นในเก็บมาเล่าของว่าหย่อน
เอาอันนี้ให้พลอยที่ได้คุณ
น้ำน้อยมันแก้วมันจะ
เออให้เราเลย
เสียงยังมีหน่อย
เออว่า
ฟังเสียงหอนหอนฟ้าเบย
น้ำพริกค่ะน้ำพริก
มาบุก
เอาน้ำพริกมาฝาก ค่ะ
ทางมีไรกำลังหลุน
ตอนที่รุ่นกำลังไหล
ถึงทาง
ปฏิไลกำลังหลุน
เดี๋ยวว่างเลยปิ้งไก่นะ
ค่ะ
ไปเดินทางกันเลย
โอ้อ้าว
มาลั่นตลก
จ้า จ้าจ้าอ่ะ โอ้
ขอนบนอนนิว
ไอ้ป๊อปแป๊บอะไรตัดลอย
ได้บอกก่อนนั่ง
เดินชมแดนดงพงป่าชมสายห้วยทาลาธรรมชาติแดนไทย
จ้า
กาลาดาดและดูงามสไล
เต็งกระเต็งเต็งเต็ง
สายทานน้ำใสเดียงสองมือทำไมมองมองบนลูกผามาลี
เออเออ
สาพี่ชูช่ออยู่สมัยกระดังงาลงไปหอมเหมือนแก้มพี่ชายเดือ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 
ยังตีเลยดิ
เด้อเด้อ
อย่างนอนกวนเลยเนาะ
เด้อเด้อสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเด้อเด้อเด้อ
ไป
เด้อเด้อเด้อ
ฟังเสียงหัวร้อนป่าฟังดู
ยินเสียงครวญวนฟ้าเบยเบิกบัวลับฟ้า
โอ้นางเอก
ภาพพิรุณกำลังไหลกำลังลง
หำพื
แวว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 
โอ้เอมี่ไอโค
ท่านยังหันของใส่ใน
ท่านยังอ่านของใจ ในสวนตังปลูกในน้ำพันพืชเขากะเขียวล้วนอวนงาม
แต่เขียวตัวอ่อน
เอียงต่อไปดิ
ผู้ถักตังแม่น้ำ
เอาสิแต่มึงรับทำไม
มึงมารับมา ขอบานมันบรรลืม มันฉาชาซุ่มกองมองหลุดบนผลากมาไม่ตามต้น
บันนี้สิพาไปชมสวนชมดงเด้อ
พอไปน้ำกูจิกูยันแม่งบง
เป็นแต่ยากที่มงให้
ส้มไปส้มจะมาไป
โอ้ยเสียงปัดไฟติดแล้ว
เย้ ตกแต่งแปลงประดับ สร้อยสังวานวันทับใส่ผ้าสอ
เออก่อนก่อนนะ
ปักที่ปองผมเก่าเงางามถ่ายลำลา แพ้ปะเก็ตเพชรหอยมา บิ่งบะเบียงกา
แมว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 
มาแล้วตกแต่งแล้วสิ
แน่น้องสาวฟังลำฟังลำลงจะแรกมาเสียทางแม่เจ้าที่เป็นผู้หญิงใจแม่แม่แม่ไม่ถึงใจกับแม่โอยแม่โอยตั้งแต่ให้แท้น้องคนสวยใจแล้วเพื่อนลงมาบานเสียน้องหลังน้องมองไปยิ้มเย็นจะตามพี่ปีเจ้าจึงเป็นผู้หญิงใจแม่นั่งเอ้ยแม่ก็เดินไปไม่ถึงปิดใส่ไปหาโอ้แต่ละวันน้ำเต็มตาบ้านบ้านอาหารใจใจหลายลงกัน มีละมนนางผู้แท้ มีละมนนางผู้แท้จะใจแค่แฟนแรงน้องมาจะเบาลายมนต์มาสาวจะเบาลายมนต์มาสาวจะมาลงก่อนจะทำให้ ว่าลึกๆข้างในใจชายรู้ไหมมันก็วนเข้ามาก็ลุกข้างในในหัวใจ อีกแต่น้อยค่อยทั้งเป็นเพื่อนกันดูแลเป็นคนที่ยังกันไปว่าใจใดสูแม่ไอ้บ้าแม่ที่ไหนจะยังไอ้บังน้องตาของคนตาของอะไรใจของมีของของมือกันก็ได้ที่มา ไอ้บางน้ำ สายตาจ้องมาแม่ของใจเมื่อได้เกิดไอ้เกิดไอ้เมื่อได้เกิดไอ้เกิดไอ้แม่แต่ไปมาไล่กัน เอ็นทีก็ยี่ใจ เอ็นทีก็ยี่ใจว่าของ จุงเมืองเสียงใจพี่ชายถ้าทำจะท้าทายท้าทายถ้าทำจะท้าทายท้าทายจะจากคนไหวเราแม่น้องตา ขอบคุณครับ ฟังเจ้าเจ้าผู้ผมนำเงาเจ้าผู้ชายน้ำลาไอ้จะกำนัดเองน้ำจะสิกินกับเองกับไอ้ใจไอ้สิไหวก่อนขึ้นหวังใจฟังไอ้สิไหวก่อนขึ้นนั่งจะว่าหาเครื่องไอ้ลอยก็มาไอ้ลอยก็มา ไอ้มาหา ขอบคุณครับ